สวัสดีปีมะโรง มะโรงเมื่อเดือนมกราดีไหมบางท่านโชคดีมากๆเลยนะ บางท่านได้แค่ความสบายใจเพราะว่าไม่ได้สร้างพลังเสริมของตัวเองไว้ ได้แค่ความสบายใจเออเดือนนี้โล่งๆดีนะไม่มีเรื่องอะไรแค่นั้นเอง บางท่านได้เงินบางท่านโชคดี บอกแล้วเวลาดวงดีให้รีบโกยแล้วก็ใส่สีเสื้อผ้ากระทุ้งใช้ทิศกระทุ้งใช่ไหม อืม เดือนนี้ไม่ค่อยดีเลย บางท่านบอกไม่ค่อยดีเลย นอนทิศตะวันตกตรงๆชาวทิศตะวันตกนะ ชาวทิศตะวันออกนอนเหนือตรงๆอืม หมายเลขเจ็ด เรื่องเหล็กๆทำให้เจ็บตัวได้นะ เดินระวังล้ม นะคะระวังดวงต้องเข้าโรงพยาบาลระวังเหล็กทำให้เจ็บตัวระวังเรื่องรถเรื่องลา ระวังเสียเงินเรื่องเหล็กๆไปถ่ายน้ำมันเครื่องรถเลยดีไหมเข้าศูนย์เช็ครถ ได้นะเสียเงินไปซะมันจะได้จบๆไปซะนะบางท่านมีตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วเนี่ยเรื่องเสียเงินเรื่องเหล็กเนี่ยแต่มันก็จะ เอ่อหมายเลขนี้มันก็ยังแปลได้อีกแบบหนึ่งนะ แปล ให้ระวังเรื่อง โจรกรรมทุกรูปแบบด้วย นะเพราะฉะนั้นล็อกรถให้ดีนะคะ ถ้าโดนแบบเจอแบบนั้นจริงๆให้ให้มันไปซะ นะเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้พกเงินเยอะอยู่แล้วเนาะ มีเท่าไหร่ก็ให้มันไปนะสร้อยก็อย่าใส่มะโรงมะเสงเดือนนี้ก็อย่าใส่สร้อยทองบาดหูบาดตา ก็ในที่เปลี่ยวๆก็เก็บๆนะท่านอยู่บนรถเราก็ไม่เป็นไรนะนะใส่เสื้อผ้าสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าเยอะๆอืม ใช่ไหม เพราะว่า หมายเลขลายเนี้ยมันเป็นโลหะ มันเป็นโลหะ น้ำบั่นทอนโลหะ ใช่ไหมฟ้าอ่อนฟ้าแก่เป็นน้ำฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะตามนี้เลยค่ะเรียนมาตามนี้แหละอืม ฉะนั้นระวังเรื่องโจรกรรมทุกรูปแบบระวังโดนล้วงกระเป๋าโดนอะไรอะไรนะ แล้วก็ ระวังโดนงัดโดนขโมยโดนโจรกรรมทุกรูปแบบว่าไม่รู้ว่าอะไรมั่งนะแล้วก็จะไม่มีความจะไม่ค่อยสบายใจเรื่องบางทีบางบางหน่วยงานอาจจะมีเรื่องความอิจฉาริษยาหมายเลขนี้มันแปลได้หลายอย่างไงนะโดนแทงข้างหลัง นะ <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะโดนใส่ร้ายป้ายสีนะเออโอเคบางท่านก็เสียเงินเหล็กๆซื้อทองก็เหล็กนะชิดเอ่อเสียเงินก็เหล็กเสียเงินก็เหล็กๆอ่าซื้อทองก็เหล็กซื้อแหวนเพชรก็เหล็กใช่ไหมอ่า แล้วก็อะไรอีกอะ เข็มฉีดยาก็เหล็กนะ เจ็บตัวด้วยเหล็กใช่ไหม จะเจ็บตัวแบบไหน นะคะ ระวังเอา ต้องระวังค่ะ เราอย่าไปเที่ยวลุยส่งไม่ได้นะคะ วิชาดวงเนี่ยเขา ให้ทราบแล้วจะได้ระวัง ไม่ได้ทราบแล้วกลัวนะคะ เดือนนี้มีทิศดีทิศเดียวค่ะ ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตกนอนตะวันตกตรงๆนะคะ ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันออกนอนเหนือตรงๆค่ะ ยังมีพี่หลายๆคน ช่วงถือศีลต้องขออภัยด้วยนะคะ มีโทรมาถามว่า น้องออนเดือนนี้พี่นอนทิศไหน ออนก็เลยมาที่ช่อง YouTube แล้วก็แชร์ วันนั้นพูด พูดไว้แล้วบางบางท่านเนี่ยกดดูไม่เป็น มาที่ช่องออนเนี่ยช่องณัฐยาพัฒน์แล้วกดไปที่วิดีโอเลยค่ะ แล้วก็จะเจอวิดีโอเรื่องอัปเดตดวงนะคะถ้าไปที่วิดีโอสั้นก็จะเจอแต่พวกเพลงค่ะ เพราะว่า คนชอบเพลงเยอะเราก็เลยต้องใส่เพลงเนาะเพื่อเราจะหา เอฟ ซี ติดตามเราใช่ไหมเราจะได้มีคนติดตามเยอะๆโอเคค่ะเราก็ชอบฟังเพลงอยู่แล้วนะคะใส่เสื้อผ้าตามนี้ทิศนอนตามนี้นะคะขอให้โชคดีค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะอ๋อเลขปีมีเรื่องคดีความระวังเรื่องคดีความทั้งปีเลยนะคะจะมีเรื่องคดีความเรื่องความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะต้องเชื่อนะคะจริงๆค่ะไม่โกหกไม่พูดเล่นนะคะพูดจริงๆค่ะ ขอให้ปลอดภัยโชคดีผ่านได้ รวยๆเฮงปังๆค่ะสวัสดีค่ะ